ก็สวนใสหม่วนนี่ก็มีเนื้อที่สามสิบไร่พอดี ก็จะเป็นสวนผลไม้กับป่า มีทั้งกล้วยมะละกอ ผักผลไม้ พริก ผลไม้ยั่งยืนไม้ป่ายั่งยืน ใน อนาคตเขาจะเป็นสวนร้อยปีไง ก็ก็คือเหมือนกับวางอนาคตไว้ว่าเออเราทำอย่างก็คนหนุ่มก็ทำ ก็ทำตอนหนุ่มใช่ไหม พอพอเขาแก่ไปแก่ไปเขาก็ไม่ต้องมาหนักเหนื่อยอีกไง แล้วก็ผมฟังเทศทุกครั้งที่พ่อครูพูดถึง กสิกรรมพูดถึง อาหารเป็นหนึ่งในโลกไง เราก็เลย มันก็เหมือนกับ คนทำมันก็ปลื้มเนาะแล้วก็ได้กำลังใจ แต่ว่าก็เป็นห่วงอยู่หน่อยว่า ทำไมไม่มีคนมาสืบทอดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ฟังทุกครั้งก็อยากจะ อยากจะให้คนที่ ที่ฟังเทศด้วยกันนะน่าจะมีคล้ายๆว่ามีสำนึกว่าเออพ่อครูเหมือนกับ โหปรารถนาจังเลยหวังจังเลยเงี้ย แต่ว่าตัวจักรมันไม่ค่อยมีไง ใช่ไหมตั้งสิบปีแล้วจะมีทายาทมาสืบต่อว่าเออ เออคุณรุ่นใหม่นี้เห็นคุณค่าไหมเออ คิดจะสืบทอดไหมหรือคิดจะสืบสืบทอดเจตนาพ่อครูไหม พื้นที่ก็มีรองรับ เพราะว่ามันมันเป็นอนาคตไง ก็อยากให้เขามา มาเห็นคุณค่า มาเห็นคุณค่ามาคือ ยังไม่มาทำก็ มาดูดูมั่งก็ยังดี